เอากะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้นะครับพบพ้อกับโฮมสแต็กอีกแล้วนะครับผม ว่างหั้นก็ได้เห็นรถโรตีนะครับพี่น้องขี่กายหน้าบ้านไปก็เลยแล่นนำนะครับ แล่นนำรถโรตีจนฮอดแยกนะครับเลาจอดพอดี นะครับก็เลยได้กินนะครับพี่น้อง แม่ค้านะครับผู้นี้ก็ถือว่าเป็นตำนานนะครับแห่งโรตีแถวบ้านแถวนี้นะครับเพราะว่ามีแต่เลาครับพี่น้องขายผู้เดียวนะครับแถวนี้ แล้วก็ช่วงนี้หลังหลังก็บ่ค่อยได้กินนะครับบ่แม่นสิพอปีแล้วบ่ครับที่บ่ได้กินของเลานะครับผม มื้อนี้ก็รู้สึกดีใจแรงนะครับที่สิได้กินโรตีแสนแซ่บนะครับหรือว่าแสนอร่อยนั่นเองนะครับหลังจากที่บ่ได้กินมาเป็นปีแล้วพี่น้องตอนนี้แม่ค้ากำลังทอดให้อยู่เด้อครับเด้อเป็นโรตีใส่ไข่เนาะครับเนาะ หอมคือหยังนี่ครับตอนนี้ ราคานะครับ อันธรรมดานะครับบ่ใส่ไข่นะครับมีแต่แป้งนะครับก็สิบบาทนะครับพี่น้องคันใส่ไข่นะครับก็สิบห้าบาทนะครับผมก็ถือว่ายังเป็นราคาที่ยังน่าน่ากินนะครับเป็นราคาที่พอกินอยู่นะครับบ่แพงเกินไปนะครับผม ผู้ใดมีเงินน้อยก็สามารถสิกินได้เนาะพี่น้องเนาะ คันขายนำบ้านเราคันขายแพงก็บ่ได้ขายเนาะครับพี่น้องเอาบัดนี้ก็กำลังใส่นมนะครับพี่น้องนี่ล่ะที่มาของคำว่าใส่นมเยอะๆนะครับผม นี่นะครับเจ้านี้บ่ต้องห่วงครับเพิ่นให้หลายอยู่แล้วครับนมนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับผม โอ้ อยากอยากมาโดนแล้วครับพี่น้องนั่งคิดอยู่เรือนอยู่โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อ พอดีเลาขี่รถไกลแล่นนำว่าซั้นข้อยย้านข้อยบ่ทันนะครับพี่น้องโอเคได้แล้วนะครับสิบห้าบาทเนาะ มาครับพี่น้องครับมากินโรตีครับโรตีใส่ไข่นำกันครับพี่น้อง อันนี้สิบห้าบาทนะครับเนาะ ผมกินนำเลามาแต่น้อยน้อยพู้นครับพี่น้อง อุดหนุนประจำนะครับเลาขี่ไกลมานี่ โอ้ร้อนร้อนเฮ็ดใหม่ใหม่เลยขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อมือเดียว โอ้เออเออร้อนร้อนร้อน อืม ออกจากเตาว่างหั้นเนาะ นี่โอ้สุดยอดครับพี่น้อง เหลืองอุ่ยหุ่ยดีแรงหอม หอมเลย สุดยอดเลย ใส่นมหลายอีหลีว่ะ อื้อหือพี่น้องโอ้โฮ ขออนุญาตเด้อครับเด้ออื้อหือ นี่ล่ะครับโรตีสิบห้าบาทซุมื้อนี้ หากินยากแล้วสิบบาทสิบห้าบาทหั้นปกติสิบบาทหั้นใส่ไข่สิบห้าบาทนะครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณครับ